มณฑลฐานบกที่ 28 ค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสานะคะเข้าเยี่ยมครอบครัวทหารใหม่แล้วก็นำสิ่งของไปมอบให้ด้วยเพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกค่ะ ที่บ้านเลขที่ 35 หมู่ที่ 4 ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมืองจังหวัดเลยพลตรีสุระสินโสภาผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 28 ได้มอบหมายให้กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและชุดแพทย์เคลื่อนที่ของหน่วยได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมทั้งหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์เข้าเยี่ยมครอบครัวของพลทหารชาติชายพรดิลกรัตน์ที่เป็นทหารใหม่ผลัดที่ 1/64 สังกัดกองร้อยมณฑลฐานบกที่ 28 และได้เข้าประจำการก่อนที่ภรรยาเนี่ยนะคะจะคลอดบุตรแต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องเข้ามาประจำการเพื่อเข้ารับการฝึกและจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ก็เลยไม่สามารถออกมาเยี่ยมภรรยาหลังคลอดบุตรได้ ทางผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 28 ค่ะเลยได้จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าไปที่ครอบครัวของพลทหารชาติชายเพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบก โอกาสนี้นะคะพลทหารชาติชายได้พูดคุยกับภรรยาแล้วก็ดูลูกชายผ่านระบบวิดีโอคอลด้วยสร้างความดีใจและก็ความปลาบปลื้มให้กับพลทหารชาติชายเป็นอย่างมากที่ได้เห็นหน้าภรรยาแล้วก็ลูกชายนะคะที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรกค่ะ
ทหารก็จัดกำลังพล